ฉีดวัคซีนดีไหมสุดท้ายแล้วโควิดกับวัคซีนอะไรน่ากลัวกว่ากัน หนึ่งปีผ่านไปโควิด สิบเก้า ก็ยังอยู่กับเรานะคะทุกคน เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยก็ยังกระจายอย่างต่อเนื่องเลย อย่างที่ทุกคนรู้ข่าวดีอยู่แล้วแหละ ประเทศไทยตอนนี้ก็รอบที่สามแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เรื่องที่หลายๆคนกังวลพอๆกับการได้รับเชื้อแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็คือการได้รับวัคซีนนี่แหละค่ะ เพราะว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะก็มีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบการได้รับวัคซีนแล้วก็ทำให้กลับไปติดเชื้อใหม่อยู่ดี หรือว่าผลข้างเคียงต่างๆที่อาจจะส่งผลไปถึงเสียชีวิตเลย จากที่กลัวโรคกลายเป็นว่ากลัวการที่จะฉีดวัคซีนมากกว่า วันนี้ค่ะ ออยเลยจะมาพูดเรื่องการฉีดวัคซีนว่าวัคซีนเนี่ยยังน่าฉีดอยู่ไหม แล้วเราจะเลือกวัคซีนยังไงให้ปลอดภัยต่อร่างกายเราที่สุดค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราควรจะต้องรู้คร่าวๆก็คือวัคซีนมีกี่ชนิด ย้ำนะคะว่าชนิดนะไม่ใช่ยี่ห้อนะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีวิธีการผลิตแล้วก็การทำงานที่แตกต่างกัน ผลข้างเคียงผลกระทบที่ได้รับเนี่ยแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งวัคซีนที่ออยจะเอามาเล่าให้ฟังทั้งหมดมีสี่ชนิดค่ะ ชนิดแรกเลยก็คือวัคซีนแบบเชื้อตาย คือวัคซีนที่เอาเชื้อไวรัสมาเลี้ยงจนโต จากนั้นก็ทำให้เชื้อตาย แล้วก็เอามาสกัดให้สะอาด เพื่อเอามาใช้เป็นภูมิต้านทานไวรัสในตัวเราค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายก็จะสร้างภูมิคุ้มกันไวรัส ซึ่งวิธีการทำวัคซีนแบบนี้ค่อนข้างมีมานานแล้วค่ะ ข้อดีของวัคซีนแบบนี้ก็คือค่อนข้างมีความปลอดภัย รวมถึงใช้กับคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ค่ะ แต่ข้อเสียก็คือมีต้นทุนการผลิตที่สูง เพราะว่าในการเพาะเชื้อเนี่ยต้องใช้ห้องแลบระดับสูงเลย ยี่ห้อของวัคซีนที่ใช้วิธีนี้ก็มี Sinovac เป็นของจีนที่เป็นของภาคเอกชนนะคะ แล้วก็ Sinopharm เป็นของจีนเหมือนกันแต่ว่าเป็นของภาครัฐค่ะ สอง วัคซีนที่ทำจากส่วนหนึ่งของเชื้อ คือจะใช้เฉพาะโปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อไวรัส ที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานจนมีแอนติบอดีนั่นเองค่ะ ซึ่งแอนติบอดีที่เราได้ยินบ่อยๆนั้นก็คือระบบภูมิคุ้มกันที่ร่างกายของเราสร้างขึ้นมา ไว้ต่อกรกับสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้ามาสู่ร่างกายนั่นเองค่ะข้อดีอย่างแรกเลยก็คือมีความปลอดภัยสูงใช้กันมานานแล้ว นอกจากนี้ยังสามารถใช้กับคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ และสามารถผลิตวัคซีนได้ง่ายรวดเร็วกว่า แต่ก็มีข้อเสียอยู่นะคะ บางครั้งตัวโปรตีนที่ใช้เนี่ยอาจจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ไม่ดี ต้องใช้สารอื่นร่วมด้วยเพื่อกระตุ้นแอนติบอดีให้พัฒนาได้ดียิ่งขึ้น แต่ว่าเจ้าสารตัวนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายได้เหมือนกันค่ะ ยี่ห้อวัคซีนที่ใช้วิธีนี้เช่น Novavax ของอเมริกา แล้วก็ EpiVacCorona ของรัสเซีย สาม วัคซีนที่ใช้การสังเคราะห์เชื้อเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มีการสังเคราะห์สารขึ้นมาให้เหมือนลักษณะบางอย่างของไวรัส เหมือนเป็นการสร้างไวรัสใหม่ขึ้นมาฉีดเข้าไปในร่างกาย เพื่อเป็นการสร้างสิ่งแปลกปลอมเข้าไปกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกาย แล้วร่างกายก็จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อต้านอีกทีค่ะ ข้อดีก็คือสามารถปรับปรุงวัคซีนได้ถ้าเกิดมีการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัส แถมยังสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นได้สูงมาก การผลิตก็ง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยแต่ก็มีข้อเสียก็คือตัวสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันค่อนข้างเปราะบางนะคะ เวลาที่เราฉีดเข้าไปในเส้นเลือดแล้วเนี่ยก็อาจจะเสื่อมสภาพลงได้ ฉะนั้นต้องมีการห่อหุ้มสารตัวนี้อีกที ซึ่งอาจจะทำให้เราเกิดการแพ้แบบรุนแรงได้ ซึ่งวัคซีนชนิดนี้หลายคนก็กังวลเรื่องความปลอดภัยในระยะยาวนะคะ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลว่าอาจเสี่ยงให้ทำให้เกิดอาการแพ้ที่รุนแรง แต่หลายคนก็ค่อนข้างมั่นใจในวัคซีนตัวนี้นะคะ เพราะว่าได้ฉีดไปหลายร้อยล้านโดสแล้ว แล้วก็ผลลัพธ์ค่อนข้างจะไปในทางที่ดีมากกว่า ยี่ห้อวัคซีนที่ใช้วิธีนี้เช่น Pfizer BioNtech ของอเมริกาที่ร่วมมือกับเยอรมัน แล้วก็ Moderna ของอเมริกาค่ะ สี่ วัคซีนที่ใช้ไวรัสเข้าไปในร่างกาย คือเอาไวรัสพาหะหรือไวรัสที่ทำให้เกิดโรคมาดัดแปลง ให้หมดความสามารถในการก่อโรคอ่อนฤทธิ์ลงไม่ทำให้ป่วยไม่เพิ่มจำนวนหรือว่าแบ่งตัวตอนที่เราฉีดเข้าไปในร่างกายพอฉีดเข้าไปในร่างกายทำให้ร่างกายสังเคราะห์และเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งแปลกปลอมทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาค่ะ ข้อดีก็คือเป็นเหมือนการเลียนแบบธรรมชาติ เวลาที่เราติดเชื้ออะไรสักอย่างร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาป้องกันโรคสองก็คือมีความปลอดภัยสูง เพราะว่าเชื้อที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยก็ได้ทำให้หมดฤทธิ์แล้ว แถมโดยรวมนั้นสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี ข้อเสียก็คือไม่ควรใช้กับคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ เพราะว่าการกระตุ้นแบบนี้อาจไปรบกวนหรือว่าทำให้เกิดโรคกับคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ยี่ห้อของวัคซีนที่ใช้วิธีนี้เช่น แอสตราเซเนกา ของอังกฤษร่วมกับสวีเดน Johnson & Johnson ของอเมริกา แล้วก็สปุตนิกของรัสเซีย แต่ว่าวัคซีนแต่ละยี่ห้อที่ออยยกตัวอย่างมาเนี่ย ออยขอไม่ฟันธงนะคะว่าประสิทธิภาพเวลาที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถป้องกันได้ที่เท่าไหร่ เพราะว่าบางยี่ห้อบางคนฉีดแล้วไม่เกิดเอฟเฟกต์อะไร แต่ว่าบางคนฉีดแล้วก็เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงทั้งๆที่ฉีดตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นออยไม่สามารถการันตีได้นะคะว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหน แถมตอนนี้มีเรื่องของไวรัสที่มันกลายพันธุ์ด้วยนะคะ บางคนได้รับเชื้อที่มันกลายพันธุ์ไปแล้ว ตัววัคซีนเนี่ยก็อาจจะมีประสิทธิภาพลดลงด้วย แต่อยากให้เข้าใจกันว่าการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ไวรัสอื่นเนี่ยก็มีการกลายพันธุ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัววัคซีนเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับการระบาดของเชื้อค่ะ อีกอย่างที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้เพิ่มเติมก็คือผลลัพธ์ของวัคซีนเนี่ยจะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน ในแต่ละวัคซีนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะคะ บางวัคซีนเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้ครบทั้ง สาม ข้อนั่นก็คือ หนึ่ง สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ คือฉีดแล้วร่างกายมีภูมิคุ้มกันจำนวนมากพอจนเชื้อไวรัสไม่สามารถแพร่กระจายต่อได้ พอคนได้ฉีดจำนวนมากก็เหมือนต่างคนต่างมีภูมิคุ้มกัน ไม่สามารถแพร่กระจายเชื้อไวรัสได้ต่อไปอีก สอง กันการติดเชื้อ คือการฉีดเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบบมีอาการ ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้ แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อแบบไม่มีอาการค่ะ สาม ลดความรุนแรงหรือการเสียชีวิต คือใครที่มีโรคประจำตัวภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่ากำลังตั้งครรภ์เนี่ย การฉีดวัคซีนเข้าไปก็จะช่วยลดความรุนแรงหรือว่าลดความเสี่ยงที่จะเกิดการเสียชีวิตได้ค่ะ ทีนี้พอถึงเวลาที่จะต้องไปฉีดวัคซีนจริงๆแล้วเราจะใช้อะไรมาช่วยในการตัดสินใจที่จะเลือกวัคซีนดี อย่างแรกเลยก็คือดูที่ตัวคนรับวัคซีนก่อน เพราะอย่างที่ออยบอกไปว่าผลลัพธ์ของวัคซีนเนี่ยส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ร่างกายของคนนั้นๆด้วยนะ อย่างเช่นต้องดูความแข็งแรงของร่างกาย ดูเรื่องของภูมิคุ้มกัน เรื่องของอายุโรคประจำตัว เพราะคนที่มีอายุเยอะหรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยค่อนข้างจะมีความเสี่ยงสูง ต้องคอยดูเรื่องข้อห้ามของแต่ละชนิดของวัคซีนนั้นๆด้วยนะคะ รวมไปถึงผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นด้วย ต่อมาก็คือดูที่ตัววัคซีน ดูเรื่องของความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และผลข้างเคียงที่อาจจะได้รับ วิธีดูก็อาจจะดูจากผลการทดลองผลการนำไปใช้จริงควบคู่กันนะคะ ก็อาจจะทำให้เราคำนวณผลลัพธ์ได้คร่าวๆ อันนี้ก็ต้องคอยติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้เรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยก็ค่อนข้างอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลย เปลี่ยนแปลงไปตามสายพันธุ์แล้วก็การระบาดนะ ต้องคอยหมั่นเช็คข่าวสารอยู่ตลอด ด้วยความที่โรคนี้เป็นโรคใหม่นะคะ ข้อมูลก็อาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเกิดขึ้นเพียงหนึ่งปีเท่านั้นเอง ก็ยังจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ณ วันที่ออยถ่ายทำคลิปอยู่เนี่ย กับวันที่เพื่อนๆเปิดดูก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลแล้วก็ได้ค่ะ สุดท้ายก็คือดูข้อดีข้อเสียค่ะ อย่างเช่นข้อดีเนี่ยฉีดแล้วควรได้ผลลัพธ์สองในสามอย่างแบบที่ออยบอกไป ข้อเสียก็คือฉีดแล้วอาจมีอาการข้างเคียง วัคซีนบางชนิดหรือว่าบางยี่ห้อเนี่ยฉีดแล้วอาจจะมีการเวียนหัวอาการอาเจียนได้ ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของร่างกายของแต่ละคนด้วย ซึ่งหลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะคอยสังเกตอาการของเราหลังฉีด สามสิบ นาที แล้วก็เตรียมยาสำหรับรักษาภาวะแทรกซ้อนไว้ด้วยค่ะ แต่ยังไงก่อนจะฉีดเนี่ยก็ควรจะปรึกษาแพทย์ที่เราจะไปฉีดวัคซีนด้วยก่อนจะดีที่สุดค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมฉีดให้ครบโดสด้วยนะ บางยี่ห้ออาจจะต้องฉีด สองถึงสาม โดสถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็จากที่ออยเคยไปฟังใน Clubhouse มานะคะ เขาบอกว่าภูมิต้านทานที่เราได้หลังฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะอยู่กับเราแค่ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกปีเหมือนวัคซีนอื่นๆนะคะ สุดท้ายแล้วส่วนตัวออยมองว่าการฉีดวัคซีนยังไงก็ดีกว่าไม่ฉีดนะคะ การมีอะไรมาป้องกันร่างกายของเรามันก็ดีอยู่แล้ว ยังไงอย่างน้อยก็ควรจะศึกษาข้อมูลหลายๆด้านนะคะ เราจะได้เลือกวัคซีนที่เหมาะสมกับร่างกายเราที่สุด อย่าลืมหมั่นติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆด้วยนะ เพราะดูแล้วโควิด สิบเก้า เนี่ยก็คงอยู่กับเราไปอีกสักพักเลยละค่ะ ทั้งเชื้อไวรัสแล้วก็วัคซีนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆ วัคซีนทางเลือกในไทยเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาโรงพยาบาลเอกชนหลายที่ก็มีติดต่อจะนำวัคซีนเข้ามาเพิ่ม อย่าง Pfizer Moderna Johnson and Johnson หรือว่าสปุตนิกรวมไปถึงของที่รัฐกำลังจะนำเข้ามาด้วยนะคะ ก็มารอรุ้นกันว่าเราจะได้ฉีดยี่ห้อไหนก่อน ระหว่างที่รอฉีดวัคซีนก็อย่าลืมดูแลตัวเองป้องกันตัวเองให้เต็มที่กันด้วยนะคะสำหรับคนที่เห็นว่าประเทศอื่นเขาฉีดวัคซีนกันแล้วแล้วเสียใจเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ออยก็รออยู่เหมือนกัน วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี ผ่านศึกนี้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ